ครับ สวัสดีครับ ท่านพี่น้อง สื่อมวลชนที่เคารพนะครับ วันนี้กรมการจัดหางานก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ทาง หอการค้าไทยนะครับได้ เชิญมาแถลงข่าวเรื่องการ ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวตามมติ คณะรัฐมนตรีวันที่ 5 กรกฎาคม 66 นะครับ ซึ่ง ก็มีคำถามว่า เป็นการครบรอบ1ปีของมติครม.ที่ขึ้นทะเบียน คนเถื่อนพอดี มติปีที่แล้วก็คือ 5 กรกฎาคม 65 ครบรอบ1ปีพอดีเลยครับ เป็นตัวเลขที่นี่เราไม่ได้เจตนาให้เข้าตรงวันที่ 5 จังหวะและโอกาส ที่ตรงกับวันที่ 5 อังคารที่ 5 กรกฎาคม 66 ครบ1ปีพอดีนะครับ ความจริง ทางกรมการจัดหางานเนี่ยเราได้รับ ข้อเรียกร้องหรือหนังสือจาก หอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรม สมาคมก่อสร้างหรือธุรกิจท่องเที่ยว สมาคมต่างๆนะครับเรียกร้องว่าปัจจุบัน การประกอบกิจการของภาคธุรกิจประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะครับเรียกร้องนะครับอยากให้มี การจดทะเบียน แรงงานต่างด้าวเอาคนที่ ลักลอบทำงานอยู่ในประเทศไทยหรือต่างด้าวที่เคยมีใบอนุญาตทำงาน ถูกต้องแต่ปรากฏว่า ยังมีบางคนที่ สิ้นสุดผลโดยกฎหมายเช่นไม่มาต่ออายุหรือไม่เปลี่ยนนายจ้างถูกต้องเพราะกลายเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะอยากชี้แจงทางท่านสื่อมวลชนว่าคำว่าแรงงานเถื่อนเนี่ย เราไม่ได้หมายถึงว่าแรงงานที่ ไม่มีพาสปอร์ตไม่มีเอกสารเดินทางแรงงานเถื่อนในความหมายนี้คือแรงงานที่ มีพาสปอร์ตในราชอาณาจักรถูกต้องตามกฎหมายแต่ทำงานโดยผิดกฎหมายเราก็ถือว่าเป็นแรงงานเถื่อนหรือแม้กระทั่งแรงงานที่ เคยมีหนังสือเดินทางแล้วแต่ว่า หมดอายุ overstay อันนี้เราก็ถือเป็นแรงงานเถื่อนนะครับเมื่อก่อนทุกคนเข้าใจว่าแรงงานเถื่อนคือแรงงานที่ ลักลอบเข้ามาแล้วไม่มีหนังสือเดินทางไม่มีพาสปอร์ตอยู่โดยผิดกฎหมายโดยไม่มีเอกสารนะครับแต่ปัจจุบันต้องชี้แจงทางท่านสื่อมวลชนว่า แรงงานเถื่อนก็คือแรงงานที่ หนึ่งแรงงานที่ลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมายไม่มีเอกสารหรือพาสปอร์ตจากที่ต้นทางหรือแม้กระทั่งแรงงานที่ เคยมีหนังสือเดินทางแล้วแต่ปรากฏว่าอยู่โดย overstay หรืออายุการอยู่ในราชอาณาจักรไทยหมดไปอันนี้ก็เป็นแรงงานเถื่อนหรือแม้กระทั่งแรงงานที่มีพาสปอร์ตมีสิทธิ์ที่อยู่ในประเทศไทยราชอาณาจักรไทยแต่ ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานแล้วก็ถือเป็นแรงงานเถื่อนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ ชี้แจงท่านสื่อมวลชนทราบด้วยนะ นะมีคนที่ลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายอยู่นะครับซึ่งตัวเลขกลุ่มนี้เราประมาณการว่า มีประมาณ 500,000 คน นะครับจึงเป็นที่มาของการ ขึ้นทะเบียนครั้งนี้ซึ่งเราได้มีดำเนินการเข้าครม.เรียบร้อยและก็ที่สำคัญคือกระทรวงแรงงาน ออกประกาศกระทรวงหลังจากเข้าครม. 2 วันก็ออกเป็นประกาศให้แรงงานกลุ่มนี้สามารถทำงานได้ จนถึงที่31 กรกฎาคมแต่ ต้อง ดำเนินการพร้อมกับประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งจะ ออกประกาศเพื่อให้คน เหล่านี้ 500,000 คนเนี่ยที่เราประมาณการ สามารถอยู่ในราชอาณาจักรได้แต่ตอนนี้รอประกาศกระทรวงมหาดไทยอยู่นะครับซึ่งวิธีการของการดำเนินการของกลุ่มมติครม.ก็คือให้คนกลุ่มนี้ยื่นบัญชีรายชื่อ ภายใน31 กรกฎาคมนะครับก็มีคำถามว่าทำไมให้ยื่นแค่บัญชีรายชื่อ เพราะว่าจากการที่ไปหารือท่านรองนายกท่านพิษณุนะครับว่า รัฐบาลชุดนี้ ประมาณการน่าสามารถดำเนินการ ได้แค่31 กรกฎาคม มีคำถามจากท่านสื่อมวลชนหรือแม้กระทั่งนายจ้างว่าทำไมครั้งนี้มติครม.แปลกมากทำแค่ยื่นบัญชีรายชื่อแต่ไม่มี process ของการยื่นขอรับใบอนุญาตทำงาน หรือไม่มี process ของการตรวจโรคการ ประกันสุขภาพ อันนี้ทางกระทรวงแรงงานขอแจ้งในท่านสื่อทราบว่า หลังจาก31 กรกฎาคมเราก็ต้องเข้าครม.แต่ไม่รู้เป็นครม.ชุดใหม่หรือว่าชุดเดิม นะครับที่จะต้องขยายเวลาในการดำเนินการตามมติครม.เมื่อวันที่ 5 ให้แล้วเสร็จครบกระบวนการ นี่ชี้แจงให้ท่านสื่อมวลชนทราบโดย สั้นๆก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีประเด็นคำถามเดี๋ยวได้ตอบ ประเด็นตรงนี้นะครับ
ทีนี้ในทางการยื่น name list เนี่ยมันยื่นออนไลน์ได้ใช่ไหมครับท่าน
ได้ครับคือครั้งนี้เราได้เตรียม
ท่านชี้แจงเนี่ย
แบบ name list เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่า ยังไม่สามารถให้นายจ้างยื่นในระบบได้เนื่องจากต้องมีประกาศกระทรวงมหาดไทย รับรองต่างด้าวกลุ่มนี้ให้เป็นแรงงานที่สามารถอยู่ใน ประเทศไทยโดยถูกกฎหมายก่อนนะครับนี่เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่า ถึงแม้มีประกาศกระทรวงแรงงานแต่ต้องมีประกาศมหาดไทยรองรับให้คนกลุ่มนี้สามารถอยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับเพราะถ้าไปยื่นมาก่อนนี่ มันไม่ถูกต้องตาม ข้อกฎหมายนะครับและมีคำถามทาง สื่อมวลชนถามว่าทำไมต้องรีบเข้าครม.ทั้งที่จะหมดอายุเพราะต้องมีคำถามในใจของผู้ท่านนะครับ ทาง กระทรวงแรงงานขอชี้แจงครับว่า ปัจจุบันคนแรงงานกลุ่มนี้ที่ประมาณการ 500,000 คนเนี่ย เป็นแรงงานที่ทำงานในภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับจึงมี ข้อเรียกร้องว่าถ้าไม่แก้ไข แรงงานกลุ่มนี้จะถูกการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ของรัฐทำให้แรงงานไม่สามารถทำงานได้สำคัญก็คือกลไกในภาคธุรกิจก็ไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ รัฐบาลชุดนี้จำเป็นต้องเอาเข้าครม.ก่อนเพื่อให้แรงงานอยู่ในราชอาณาจักรโดยถูกกฎหมายเพื่อทำงานถึงแม้31 กรกฎาคมก็ถือว่าเป็นการจ่อหัวไว้เพื่อเข้าสู่กระบวนการขอรับใบอนุญาตทำงานและทำงานต่อไปนะครับเราจะมีการ อนุญาตถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 68 เลยนะครับสำหรับแรงงานกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งเป็น เรื่องที่ทางทั้งทางหอการค้าสภาอุตสาหกรรมก็มีความ สุขนะมีความสุขเป็นความรัฐบาล กระทรวงแรงงานได้แก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับถึงแม้ยังไม่เข้าสู่กระบวนการขอรับใบอนุญาตทำงานแต่แรงงานกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถอยู่ในราชอาณาจักรได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะครับเมื่อมีประกาศกระทรวงมหาดไทยรองรับมานะครับพี่คาดว่าน่าจะออกภายใน ไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้านะครับซึ่งเราจะเร่ง ประสานกับทางหน่วยงานกระทรวงมหาดไทยนะครับเพื่อให้แรงงานกลุ่มนี้ที่ประมาณการ 500,000 คนเนี่ยสามารถอยู่ในราชอาณาจักรเพื่อทำงานและเพื่อเข้าสู่กระบวนการขอรับใบอนุญาตทำงานที่ถูกต้องและทำงานให้กับภาคอุตสาหกรรมภาคต่างๆเพื่อขับเคลื่อนกลไกทางธุรกิจให้ดำเนินการต่อไปตามวัตถุประสงค์ของนายจ้างได้นะครับ แต่ครั้งนี้เราให้ จ่ายค่าธรรมเนียมสามารถทำงานได้เลย นะครับแล้วก็ไปสู่การตรวจโรคกับประกันสุขภาพแค่นั้นเอง เป็นการลดขั้นตอนและการเป็นการอำนวยความสะดวกที่ไม่เคยมีมาก่อนในการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นการ กระทำที่ลดขั้นตอนและรวดเร็วมากนะครับแล้วเราเข้าใจปัญหาว่าที่ผ่านมาเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการว่าหลายขั้นตอนมาก ก่อนจะออกใบอนุญาตทำงานต้องไปตรวจโรคเก็บอัตลักษณ์ทำบัตรชมพูจึงจะมี work permit ทำงานอันนี้ไม่ใช่แล้วเราปรับรูปแบบใหม่เลย ทางกรมการจัดหางานพยายามเอาปัญหาที่เกิดขึ้นจากการขึ้นทะเบียนตามมติครม.ที่ผ่านมามาปรับปรุงให้ มีความสะดวกรวดเร็วมากนะครับนายจ้างจะได้ไม่บ่นเลยสิ่งที่นายจ้างต้องเตรียมตอนนี้คือรูปถ่ายขนาด1 นิ้วที่เตรียม 2 ชื่อ ของแรงงานต่างด้าวทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอายุ นะครับชื่อนายจ้าง สถานที่ทำงานให้พร้อมนะครับสำคัญรูปถ่ายต้องเตรียมแล้วตอนนี้นะครับท่านนายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวตามมติครม.ครั้งนี้ก็ขอให้เตรียมรูปถ่าย ขนาด1 นิ้วเตรียมที่จะลงในระบบหรือติดในแบบฟอร์มในบิสนะครับอันนี้ต้องสิ่งที่นายจ้างต้องเตรียมนะครับ เพื่อพอมีประกาศออกมาเราก็สามารถ ให้นายจ้างดำเนินการยื่นได้เลยนะครับ
อันนี้สาระสำคัญมากครับ เดี๋ยวเวลา ลงข่าวไงช่วยชี้แจงนิดนึงว่าเขาเตรียมตัวอะไรบ้างแล้วกันนะครับ ถ้าเขาเตรียมตัวอยู่แล้วเนี่ยผมว่าง่ายนะฮะไม่มีอะไรนะครับ